วิธีการส่งงานนะครับ สมมติเราจะส่งงานที่เป็น ผลการทบทวนบทเรียน e-learning ใช่ไหมครับ หลังจากที่เราเริ่มจากการทำ t-test นะครับก่อนโดยการคลิกบทเรียนที่หนึ่งแล้วก็ไปคลิกตรง t-test มีข้อสอบขึ้นมาเราก็ทำข้อสอบ นะครับแต่อ่านหน่อยนะอย่าเอามั่วแบบผมนะอ่านนะครับ แล้วจากนั้นพอเราตรวจคะแนนปั๊บมันก็จะขึ้นคะแนนมาให้ นะครับ พอขึ้นคะแนนมาให้เสร็จสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราทำการ capture จอภาพ นะการ capture จอภาพกด print screen ใช่ไหมครับ กด print screen พอกด print screen เสร็จปั๊บเราก็ไปเปิดโปรแกรม Microsoft Word นะพิมพ์ข้อความว่ารายงานผลการทบทวนบทเรียนผ่านระบบ e-learning นะครับอาจจะบอกจำนวนครั้งไปด้วยก็ได้นะครับบอกว่าครั้งที่หนึ่ง นะครับ นะบอกว่าครั้งที่หนึ่ง พอพิมพ์เสร็จ นะครับ เราก็ต้องทำการเซฟเป็น พี ดี เอฟ ใช่ไหมครับโดยคลิกเมาส์ที่ไฟล์แล้วก็เลือก Save As นะครับ และจากนั้นก็เลือกแหล่งที่เก็บไฟล์ เลือก Save as Type เป็นอะไรครับ พี ดี เอฟ นะฮะและจากนั้นคลิก Save นะครับพอคลิก Save ปั๊บ เราก็จะได้ พี ดี เอฟ ไฟล์มาหนึ่งตัวนะครับ นะอันนี้คือ พี ดี เอฟ ไฟล์ที่เราสั่งเซฟเอาไว้ นะครับ พอเราได้ พี ดี เอฟ ไฟล์ขึ้นมาเสร็จ เราจะต้องทำการเอา พี ดี เอฟ ไฟล์เนี่ยส่งเข้าไปไปฝากไว้ใน OneDrive นะครับหรือใน Google นะครับ ใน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  G Drive ก็ได้นะฮะ Google Drive นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้ไปไว้ใน OneDrive จะสะดวกที่สุด นะครับเพราะนั้นวิธีการทำไงก็ไปเปิด Hotmail ขึ้นมานะฮะไปเปิด Hotmail ขึ้นมา ครับอันนี้เป็นเป็น Hotmail ของผม พอเปิด Hotmail ขึ้นมานะครับ ให้เราไปคลิกเลือกแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับตรงตารางตรงนี้ตารางหมากพลอตตรงนี้นะครับซ้ายมือบน นะครับ พอคลิกเสร็จมันจะมีแอปพลิเคชันให้เราเลือกเยอะแยะเลย นะครับส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เลือกก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นรูปก้อนเมฆนะเป็นคลาวด์นะครับ แปลว่าข้อมูลเราจะไปเก็บไว้บนท้องฟ้า นะฮะบนก้อนเมฆนะครับเอาไปไว้บนก้อนเมฆ นะครับก็คือ OneDrive เนี่ยเขาจะให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเราเยอะ พอสมควร นะครับ ของผมได้มาเท่าไหร่นะ มันจะสรุปไว้ให้ข้างล่าง ผมได้น่าน่าจะมันสามสิบกว่านะครับ อ่าตอนนี้มันไม่สรุปให้ก็ช่างมันนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คืออัปโหลด ไฟล์ที่เราแปลงเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาไว้ใน OneDrive นะตอนนี้เราอยู่ที่ OneDrive นะครับ นะเราอัปโหลดไฟล์ก็คือคลิกตรงนี้ครับ อัปโหลดเขาจะให้เราเลือกไฟล์หรือโฟลเดอร์ ให้เราเลือกไฟล์ครับ นะพอเลือกไฟล์เสร็จปั๊บก็ไปที่ เราเก็บข้อมูลไว้ที่ไหนเมื่อสักครู่นี้เราก็ไปที่นั่น นะครับไปหาไฟล์ นะครับของเราที่เราทำการ เซฟเอาไว้อยู่ตรงนี้ นะครับ อยู่ตรงนี้นะ และจากนั้นผมก็ Open นะครับคลิก Open รอสักครู่หนึ่งมันกำลังโหลดไฟล์นะฮะสังเกตตรงนี้นะครับกำลังอัปโหลด นะครับถ้าอัปโหลดเสร็จมันจะบอกว่าอัปโหลดหนึ่งรายการไปยังไฟล์แล้วแปลว่าอัปโหลดเสร็จแล้ว ก็ไปตามหาดูว่ามันมาลงอยู่ณตำแหน่งใด เจอไหม ถ้าไม่เจอทำไงครับ refresh อีกทีหนึ่ง นะครับคลิกตรงนี้นะฮะ refresh อีกทีหนึ่ง วันนี้อินเทอร์เน็ตช้า รอหน่อยเนาะรอมัน นานเกินเนาะ อ้าว หลุดซะละอินเทอร์เน็ต ลองดูอีกรอบมาหรือยัง อ่ามาแล้วนะครับ ทีนี้พอเราเห็นไฟล์ นะครับที่เราอัปโหลดมาเรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราติ๊ก เครื่องหมาย นะครับคลิกตรงตรงวงกลมตรงนี้นะฮะติ๊ก ให้เหมือนกับว่าการเลือกสังเกตถ้าเราติ๊กปุ๊บมันจะมี เมนูเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ให้เราเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊ก มันก็จะไม่มีเมนูขึ้นมาเห็นไหมครับ เราติ๊กเพื่อเรียกเมนูขึ้นมา สิ่งที่เราต้องการ ก็คือโค้ด iframe นะครับเพราะนั้นให้เราเลือกเมนูที่ชื่อว่าฝังถ้าถ้าเกิดว่าใครของของใครเป็นภาษาอังกฤษ ให้เลือก embed นะครับ embed embed ที่แปลว่าฝังอะ รู้จักไหม embed ที่แปลว่าฝัง นะฮะคลิกตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเสร็จปั๊บมันจะ generate โค้ดมาให้เรานะครับ นะให้เราคลิกสร้างก่อนนะคลิกสร้าง ปั๊บ ได้มาแล้วนะครับอันนี้คือโค้ด นะครับคือโค้ดก็ให้เราคลิกครับเพื่อให้ให้เหมือนกับว่ามีการเลือก นะแล้วจากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาเลือกคัดลอก คอนโทรล C ก็ได้ นะเอาเมาส์มาคลิกเพื่อเลือกโค้ด iframe แล้วจากนั้นคลิกเมาส์ขวาเลือกคัดลอกหรือกด คอนโทรล C นะครับเราก็ได้โค้ด iframe เรียบร้อยแล้ว นะครับทีนี้เราจะต้องไปบล็อกอีก นะ ไปบล็อก เราเริ่มต้นจากที่ไหนนี่ เริ่มต้นจาก e-learning ใช่ไหม Capture เสร็จปั๊บ ไปไหนต่อไปที่ Word จาก Word Save เป็น พี ดี เอฟ ก็คือไปที่ Acrobat ใช่ไหม จาก Acrobat เสร็จ ไปที่ Hotmail OneDrive ใช่ไหมเอาไฟล์ Acrobat ขึ้นไปไว้ไปที่ OneDrive ขอโค้ด iframe จาก OneDrive ใช่ไหมครับโดยการเลือกไฟล์แล้วก็คลิกคำสั่งฝังนะครับหรือ embed นะจากนั้นก็ generate code คือสร้างโค้ด copy โค้ดมาทีนี้มาที่นี่ครับมาที่บล็อก นะครับมาที่บล็อกมาทำอะไรที่บล็อกครับ นะสิ่งแรกถ้าเกิดว่าเราเช็คตรงนี้ก่อนให้ลงทะเบียนแล้วยัง ถ้ายังไม่ได้ถ้ายังไม่ได้ลงชื่อการใช้ก็คลิก ลงชื่อการใช้นะครับ จำได้ไหม username password ของเรา นะแต่ผมเซฟระบบเอาไว้มันก็เลยมาที่นี่ให้เราอัตโนมัติเลย นะครับ ก็ สิ่งแรกที่เราจะเลือกคือบทความครับบทความ นะพอมาที่บล็อกเสร็จลงชื่อบล็อกนะฮะก็มาที่บทความ นะครับสร้างบทความขึ้นมาใหม่ครับมันสัญลักษณ์ของการสร้างคือดินสอตรงนี้นะครับสร้างโพสต์ใหม่ นะสร้างโพสต์ใหม่ คลิกครับ นะฮะพอคลิกเสร็จปั๊บ เมื่อกี้เรา copy โค้ดเอาไว้นะมันยังจำไว้อยู่นะนะครับมันจะจำไว้ใน clipboard นะครับแล้วก็คลิกเมาส์ขวาตรงนี้นะครับแล้วก็วาง อ่า โค้ด iframe ที่เรา copy มา มาแล้วนะครับโค้ด iframe ยังไม่พอนะต้องแก้ความกว้าง เดิมเขากำหนดว่าสี่ร้อยเจ็ดสิบหกผมแก้เป็นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ความสูงเขาให้แค่สองร้อยยี่สิบแปดผมก็แก้เป็น เก้าร้อยแปดสิบแปด นะครับแล้วก็ตั้งชื่อโพสต์นะฮะตั้งชื่อโพสต์ ตั้งชื่อโพสต์ว่าทบทวน e-learning ครั้งที่หนึ่ง นะครับ พอเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วทำไงต่อครับมันมีเผยแพร่แล้วก็บันทึกตรงนี้นะครับให้เราคลิกเผยแพร่ครับ อ่าคลิกเผยแพร่เรียบร้อย ก็จะมีบทความขึ้นมาตรงนี้ให้เรา นะเราคลิกตรงดูครับดูบทความ ดูตัวอย่างบทความของเรา นะครับ นะ มันก็จะใช้เวลาโหลดนิดนึง นะครับแต่เวลาผมตรวจนะครับผมก็จะเข้าไป คลิกตรงนี้ นะครับ นะเป็นบทความที่ปรากฏขึ้นมานะคลิกเสร็จปุ๊บ นะครับมันก็จะแสดงงานมาให้ ว่าเราได้มีการไปทบทวนบทเรียน e-learning เรียบร้อย อันนี้คือวิธีการส่งงานบนบล็อก นะครับ ก็ส่งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะวิชานี้เป็นวิชาอะไรครับ เทคโนโลยีสารสนเทศแปลว่า ให้พวกเราฝึกการใช้เทคโนโลยี ในเรื่องต่างๆให้ เชี่ยวชาญชำนาญมากที่สุด นะครับเพราะนั้นการเรียนการสอนเรากำลังเรียนรู้กันอยู่เรื่องการเรียนการสอนก็พยายามที่จะเอามาใช้ในเรื่องการเรียนการสอนเช่นการส่งงานเพราะนั้นอาจจะหลายขั้นตอนหน่อย นะครับ อาจจะหลายขั้นตอนหน่อย แต่ นะครับมันก็เป็นประโยชน์ที่จะเป็นพื้นฐานในการไปใช้ นะครับในกิจการงานอย่างอื่นเช่น เราบอกว่าเราอยากจะขายสินค้าก็ทำลักษณะนี้เหมือนกัน นะครับไปทำโบรชัวร์สินค้าสินค้าอะไรเรียบร้อยนะจากโปรแกรม Microsoft Word ก็ได้ PowerPoint ก็ได้ หรือ Illustrator ก็ได้ Photoshop ก็ได้ นะเสร็จแล้วก็ทำเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ครับก็มาขึ้นอย่างนี้นะครับหรือเอารูปมาวางไว้ตรงก็ได้หรือเอาวิดีโอมาใส่ก็ได้ นะครับก็มีมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ นะครับ นะ ก็ เชื่อว่าพวกเราคงจะ ทำได้